สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วพูนะคะเพื่อนนี่คือถั่วพูนะที่เราปลูกทางใต้ฝรั่งเศสนะคะ นี่คือถั่วพูพันธุ์ไทยนะคะเพื่อน ปีนี้แบบว่าดกจริงๆค่ะอยากให้เพื่อนๆได้มา เก็บด้วยกันนะคะเราก็เลยทำคลิปนะคะนี่นะคะเพื่อนมาเก็บกันเลยค่ะ ได้เยอะเลยเยอะมาก นี่นะคะ กำลังฝักสวยๆอ่อนๆเลยค่ะเพื่อน
Arrose les légumes.
เนี่ยค่ะ
Arrose les légumes. Arrose les aubergines.
จะเก็บยากนิดนึงเพราะว่าอันนี้เขาจะอยู่ข้างล่างๆนะคะเพื่อน
Mouillé là. Regarde ta veste. Fais attention. Attention les chaussures.
นี่ค่ะเพื่อนเก็บได้กระป๋องหนึ่งเลย นะคะเยอะเลยดีใจมากเลยถั่วพูปีนี้ดกจริงๆค่ะเพื่อนพอได้ปลูกแค่ต้นเดียวเองค่ะเพื่อน แล้วก็โอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของไอตัน Channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ